ฮัลโหล สบายดี มื้อนี้เฮามาวัด Temecula มาเบิ่งต่าย ดาราต่าย มาครึ่งหนึ่งมื้อนี้ มาครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไปไหนพี่ เด็กๆไปไหน ไป เอา ก่อนอื่นเบิดกับยัง เฮ้ย พี่อุ๊บ เดิน เดินอ้อมอ่ะ เอา สบายดี สบายดี
สบายดีเด้อ
สบายดี สบายดี คนกำลังเริ่มมาพี่น้อง โอ้ นี่ มาเจอຮ້ານບ້ານเฮาเองนี่ สบายดี สบายดี มากำลังมา สบายดีเอ้ย เจอຮ້ານเฮาเองนี่
เอ้ย ตั้งข้างหน้าหน่อยจ้า
สบายดี สบายดี ขนมปิ้ง ขนมปิ้ง ขายขนมปิ้ง
มียำหมูกรอบ มีหยังไง
แม่นล่ะ โอเคจักหน่อย
มาอุดหนุนแด่ ຮ້ານນ້ອງຮັກ ຮ້ານນ້ອງຮັກ
แม่นล่ะ
คนนี้ว่าที่ โอ้ย ไม่ได้เจอ
โอ้ ไม่เจอกันนาน คิดถึงจังเลยนะ สบายดี ขายดีจังวะ
รูปหล่อ
อันนี้ก็น้องฮัก อันนี้ก็น้อง น้องอีก
เฮ้ย เราซื้อยังเนี่ย มีเฟซไหม
มี ซึกิ
เออ
นี่แหละ เราเดี๋ยวขอตามเฟซหน่อย
อันมันนั่น โอ้ย
พอกันแล้ว อย่าลืมแวะมานะจ๊ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล กำลังขายนี่ โอ้สบายดีสบายดี
สบายดีสบาย
กำลังเริ่มขายเหรอ
สบายดี
สบายดี ใส่กรอกทอดสิ้นได้ขายดีป่ะสบายดีเลย
สบายดีสบาย
ฮัลโหลสบายดีสบายดี
คนบ้านเฮา
อันนี้จื้อ
กินแล้วกินอาริโซนา
จื้ออันเท่าแก่ใหญ่เลยนี่
โอ้ย
อันนี้เลขา
เลขาเลขา
เจ้าไหนผู้สาวบุเห็นนายตากันอยู่กับเก่าที่บ่ได้นี่ว่าดารามันใส่
เท่าขึ้น
เท่าขึ้น
โอ้ที่ไม่เฒ่าจังเนาะ
ไม่เท่าลงเลย
เฒ่าเฒ่าเฒ่ามันจะอายุแก่ซื่อ
ไอ้กี้ยังคือเก่าบ่เปลี่ยนเปลี่ยน
แม่น จำกับบ่เปลี่ยนคือเก่า
เปลี่ยนเปลี่ยน
เฒ่าได้แกงจริงเจ้าสู้หรอ
ขึ้นนะคะเจ้าสู้ขึ้นรอขึ้นก็เก่าไอ้กี้น่ะ
แม่โดขอบใจขอบใจเด้อ
แต่ไม่ค่อยเป็นเมียนี่ข่อยบ่ปล่อยมาคนเดียวสิดอก
อ้า วจะใช่ได้ล่ะ
เอ้า
แล้วไอ้จะได้เพื่อสบายดี
ข่อยจะขี่คาบ
ซ่อนก้นมาเลย
เออบ่ให้
บ่ปล่อยแล้วเนาะ
ข้างเลย
บ่หลายหลายจะได้งานสิเขาอันนี้ทอดอะเด้อมีอย่างก็เอื้อย
แหนมข้าว
แหนมข้าว
โอ้บี
มาเด้อมากินแหนมข้าวเด้อ
ทอดปลา
ทอดปลาได้ขายดีว่าวาดดิ
ขายดีอยู่ได้
โอ้กูเมื่อกี้ได้ขายดีคนเขานัดกันมาเบิดเลยนี่
ขายดี แม่นเหรอ
มือกู
อ่ะฮะ
เออ
บอกก็จะไปกินห้านนี้
เออหาหน้านี่แหละห้าเนี่ย
จะไปกินห้านนึงเจ้าระวังไว้คนจะไปมันมาติดรถเจ้าน่ะแว่
เออก็จะที่เขาว่าห้าเนี่ยแหละ
อย่าเฮ็ดอาแฮกวันนั้นมาดิ
แว่บ่ฮอด
ไอ้หาก็ออกบ้านได้ดิ
ให้มึง
ใส่กอ
ตายอยู่ดิ
ใส่กอ
สิ้น
สิ้นหลอด
สิ้นหลอด อันนี้หมู อันนี้สิ้น
เป็นลูกชิ้นบ้านเขาพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
โอ้นี่เลยลาบสดต้มเครื่องในพร้อม เดี๋ยวหน่อยกลับมากลับมา
โอเค
โอ้นี่ดารารับเชิญนี่เอาเบิ่งดารารับเชิญกันเอามาเจอดารารับเชิญ
แล้วสบายดีไอ
สบายดีนึกว่าเป็นนักสาวตายอะไม่ใช่เหรอ
ลูกสาวแก้ว
Mistaken as for Thai. Oh my god.
Good to see you again. อันนี้กันตอง
แม่นะ
มันนี้กันตอง
อันนี้ดารารับเชิญนะนี่พี่น้องตอนนี้คนก็คนหาก็เริ่มมาโอ้เตรียมวันนี้ลองคนหลายแน่นอนสิพาย่างเลาะเบิ่งว่าเขาขายยังไง ที่สุด
Yeah, one for 20, three for 50. Have egg inside, everything. Have egg inside. Really good.
อันนี้ มินิมาร์เก็ตตลาดสด มีเบิดไก่พี่น้อง ตลาดสดนี่นะมีสารพัด
วัดพักหญ้าก็มีคนวัดทุกอย่าง
ร้านตลาดสด นี่ร้านขายน้ำอ้อย Lao Food Express ได้ขายดีป่ะแม่ค้า
ได้ขายอยู่ ได้ขายอยู่ ยังซอยแน่
โอ้เจ้าหน่อยเขาจะกลับขึ้นมาเด้อ
มาเด้อมีตำส้ม อันนี้อันปิ้ง อันปิ้งหมู อันนี้ไส้กรอกอันนี้ปิ้งไก่ลูกชิ้น อันน้ำอ้อยข้าวเหนียวเด้อ
เนาะได้ขายดีเนาะเออเจ้าหน่อยมาเจ้าหน่อยกลับมา
มาเด้อมาช่วยมาอุดหนุนนี่เด้อช่วยบาทช่วยบาท
โดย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 
ขอบใจ
ขอบใจอันนี้
All right. Hey.
Thank you so บุษวะ อ้าวสบายดีสบายดีฮัลโหลฮัลโหลลับคิทเช่นอันนี้บ้านไก่
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีสบาย
โอ้ห้านี่ละ
บ่เคยจัดมาให้นะ
โอ้ thank you
ถ้าพระเจ้าอยากตอบจะไปการกับว่าเป็นอย่าง
โอเค ไป
ออกมาแล้วนะ
ฮะ
ออกรถมาแล้ว
ออกมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไปขับน้ำกันเฮ้ยน้องชาย
ออกมาแล้วดิ
เอามาแล้วเฮ้ยเดี๋ยวขับน้ำกัน
พร้อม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 ได้ทุกอาทิตย์พวกเราขี่ได้ทุกอาทิตย์
เอาสบายดีสบายดี
ถ้าคอยบ่บีซีแบบซี่คอยไปน้ำได้
ได้ได้
ถ้าคอยไปบีซีซี
สบายดี
ไปไม่ได้
เดี๋ยวมาได้มามาได้เนี่ยนี่ไอเขาก็เจอเขาก็ขับเลย
นั่นน่ะเดี๋ยวบอกเลย
นี่วันหน้าไปบ้านเลย
ว่างเมื่อไหร่ขี่ได้ด้วยกัน
ออกมาบางเดือน 5นะ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่ ສະບາຍດີ ນັ່ງ ນັ່ງ. อันนี้กันมาสถานที่ทิกแม่พวกเขา ต่อได้เด้อ มีเบียร์ขายเนี่ย อันนี้ก็ร้านของเราเอง ร้านเพื่อนเราเอง เอ้า สบายดี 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 How are you, man? ມາດົນແລ້ວຫວາ?
ເກະໄປຫານ້ອງ
เอาน้ำให้พี่วิลลี่แก้วนึง
เอาสองแก้วครับ
น้ำหวานใช่ไหม น้ำหวาน
ขอแก้ว
พี่ น้ำหวานนะ ไม่ใช่น้ำเปล่านะ
น้ำเปล่า น้ำเปล่า น้ำหวาน น้ำเปล่าเส้นนี้
ນ້ຳອ້ອຍ ນ້ຳອ້ອຍພີ່ນ້ອງ ກ່ອນນີ້ໄດ້ຈອກໜຶ່ງເດີ້ ນ້ຳອ້ອຍ.
เอาเด้อ
อ่าฮะ
โตสาม สาม
หิวน้ำอยู่นี่นะ ໂອ້ ຮ້ານເຕັມ. ໃນນ້ຳອ້ອຍຮ້ານນີ້ວ່າຫວານບໍ່? ດຽວເບິ່ງດູ.
ໂອ້ ເອົາກ່ອນແລ້ວນີ້.
ໂອ້ ຫິວນ້ຳ. ເອົາໄປເລາະ. ໂອ້ ຫອມຂະໜາດ. ລາວ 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 ຊູເກີເຄນເດີ້ 5 ດອນໜຶ່ງ 5 ດອນ 5 ດອນ. คนกำลังเริ่มมา โอ้โห How you doing? How you doing? ດຽວເຈີກັນ.
ເອົາ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
Compadres.
Yes. Today we going to be have a lot of fun.
Yes, sir.
Gonna be rock star. ໄປຊອກຊື້ເບຍກ່ອນຄັບ.
The what?
The what? Yeah.
Oh, okay.
ໃຫ້ອັນນັ້ນນະ ໃຫ້ຂາຍດີເດ້ມື້ນີ້ເດີ້ ຮັບຮອງຂາຍດີໆພຸ້ນລະ. ມາ
3 week or month before that, and so
ອັນນ່າ ມາກິນເບຍຢູ່ນີ້ ອັນນ່າ ມີຜູ້ສາວມາເສີບພ້ອມເດີພີ່ນ້ອງ. ຄັນຢາກກິນລະມານີ້ ມາກຸ່ມນີ້ only <laughs> ຕໍ່ໄປ ຕາມມາ ຕາມມາ ຕາມມາ. ນີ້ມານີ້ ມາແລ້ວນີ້.
อ๋อเหรอ น้ำตาลขึ้น
ครับ
วันศุกร์ไม่เห็นพูดแบบนี้เลยอะ
ອ້າວ ก็ปลาลาบ
วันนี้แฮปปี้ ไม่มีคนซุ่ม ไม่มีคนเบ่ง
This pork?
มาก็ไม่เห็นไม่มีปัญหา ก็เหมือนเดิม
Beef, beef.
Oh, okay.
Beef. เดี๋ยวดิบมา ดิบมาอีกสองที่ อีสานก้อย
เออ
เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้แปลกเลยนะ
Take it over there.
อันนี้ก็
อันหนึ่ง Thank you ขอบใจ
อ๋อ นี่ก้อย
ก้อย เปิดเลยพี่ เปิดเลย กินเหล้าเนี่ยต้องกิน นี่ ลาบ ลาบพี่น้อง บักสอนยังเด็กน้อย บักสอนมาพูดยัง
เดี๋ยวพี่ต้อไปเมืองไทยได้กินยโส
เขายังไม่รู้
ลาบยโส
อะไรนะ บารมี
ลาบเป็ด ลาบเป็ด
เพิ่นนั่นแหละบอกข้อยว่า เฮ้ย ไปซื้อแม่รถหั่น คันอยากได้เสื้อนี่เพิ่นว่านี่ ข้อยซื้อแล้วอยู่ไสเสื้อข้อย ข้อยว่า
เจ้าเมื่อกี้
Max, his wife, him, another guy, another guy next year in Chang,
โอ้ แซ่บ
มานี่กับไปปานสปริงคราวที่แล้ว อันไหนไกลกว่ากัน ปานสปริงไกลกว่า
วันนี้มาได้ตัวหนึ่ง จริง พี่ทีบีมาแล้วสั่งอาหารของเขา
มาเลยพี่น้อง
งั้นขยับขึ้นมาอีก
ครับ
นี่ก็อิ่มแล้วด้วย
สบายดีครับพี่น้อง วันนี้มางานเฟสติวัลลาวใช่ไหม
มาดูต่ายอรทัย
อาหารออกไปทางลาบก้อยซอยจุ
เหมือนไปเวียงจันทน์
มีเนื้อน้ำตก
เดี๋ยวดูได้ไปถ่ายใกล้ๆเลย
สัมภาษณ์ที่มีทอง
โอ้โห เนี่ย เป็นยังไงครับ ลาบ
ถ่ายไว้เยอะๆ แล้วก็เลือก กด
อันนี้ฮ้านรำวงพี่น้อง อยู่ใกล้ๆ ฮ้านเลยเนี่ย เมาแล้วก็กระโดดเต้นเลยเนี่ย ใกล้ๆ พี่เอาไก่เป็นไงบ้างครับ ไก่ทอดนะ ที่หนึ่งเอาไก่ทอดมา ມາກິນຂ້າວ.
อิ่มแล้วค่ะ
ເປັນຈັ່ງໃດ ແຊບບໍ່?
ແຊບ Sticky rice power. Sticky rice power.
ລາບດິບເດ້ ລາບດິບ.
ຕຳບັກຫຸ່ງກັບອັນນີ້ ດຽວໄປຫາເບິ່ງກັນ.
เดี๋ยวลาบดิบพี่
ແລ້ວຢູ່ພຸ້ນມີ
ผมไม่กินดิบ
ໄດ້ຄົນງານໃໝ່ມານີ້ນະ. New worker.
Yeah, new worker. Rookie, rookie.
ນາງລໍເຕັ້ນລຳວົງເດ້.
Yeah.
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
โอ้ เขาไปทุกวันแหละ
ไม่ใช่แกมาคนเดียว จริงๆ ก็มีกลุ่มเขาไม่ใช่เหรอ
เขาก็นี่ก็มากลุ่มเขาน่ะ
อ๋อ เห็นเขาเห็นคนเดียว
แฟนมึงอะ